สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เมียโชคเคลื่อนไหวแล้ว เมียโชค รถแห่ โชว์ยอดวิวเพลงล่าสุด หลังเจอดราม่าก๊อปทำนองเพลง เจนนี่ เรียกว่าก่อนหน้านี้ณัฐ จุฑารัตน์ภรรยาโชครถแห่ โพสต์ระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กแล้วพบกันฮะซิงเกิลใหม่ มีเมียเมื่อพร้อม ในเวลาต่อมางานเข้าเต็มๆ โชครถแห่ หลังปล่อยเพลงใหม่เจอทัวร์ลงยับ โชคได้ปล่อยเพลงมีเมียเมื่อพร้อมได้เพียงสองวัน เจอชาวเน็ต วิพากษ์วิจารณ์ก๊อปทำนองเพลงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือไม่ ชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายอาทิเช่น ดนตรีคล้ายๆเพลงโสดแล้วนะของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ดนตรีคุ้นมากค่ายเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเพลงของเจนนี่เลย ทำนองคล้ายๆเพลงเจนนี่เลยนะ ล่าสุดเมียโชครถแห่เคลื่อนไหว โชว์ยอดวิวเพลงหลังสามีเจอดราม่า เธอโพสต์ระบุข้อความว่า สองวัน หนึ่งแสนวิว แค่นี้ก็พริมละ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ